อยากให้รัฐบาลนี้อยู่ต่อไหมฮะ
โอ้ยประธานโทษเถอะ ไปได้วันนี้ยิ่งดี เห็นไหมเนี่ยคนเขาเดือดร้อนกันมันไปนั่งอยู่ตรงไหนเหรอเราเป็นแม่ค้านี่ดูสิวันๆน่ะค่าเช่าก็ต้องจ่ายไอ้นู่นนี่นี่สารพัด แก๊สก็จะขึ้นอีกแล้วเนี่ยเห็นแก๊สพึ่งมึกได้อีกเนี่ยแก๊สจะขึ้นจออยู่เนี่ย
ครับแต่ว่าค่าแรงเท่าเดิม
เท่าเดิมสมอง เอาสมองตรงไหนมาคิดบริหารแบบไหน ไอ้คำว่าบริหารเนี่ยเขาบริหารกันยังไงเหรอ ไอ้ตอนจะมาเป็นเราก็ไม่ได้เลือกมาหรอกนะ เราก็ไม่ได้เต็มใจให้เขาเป็นนะ ในเมื่อเป็นแล้วแทนที่อะไรมันจะดีขึ้นมามันก็ไม่ดี
7 ปีแล้วเนาะ
7-8 ปีแล้วจะอยู่ไปเพื่อ ทานโทษเถอะออกได้ก็ออกไปให้คนอื่นเขาบริหาร มันเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า
อยากเลือกตั้งใหม่ยังครับ
อยากสิ อยากเป็นประชาธิปไตยอยากเลือกอยากได้คนที่เราอยากให้เขามาบริหาร เราก็มีคนในใจเราก็มีกันทั้งนั้นแหละ นอกจากคนนี้นะ ไปซะ เอาอีกไหม
ยังไม่หมดนะเนี่ยเอามา
ฮะ
เอามาให้หมดมา ตอนเขาหาเสียงครับพลังประชารัฐของนายกอะครับเขาหาเสียงว่าถ้าเลือกเขาเนี่ยเขาจะขึ้นค่าแรงเป็น400 425เขาได้ขึ้นหรือยังครับผ่านมา3 ปีแล้ว
ไม่ขึ้นค่ะไม่มีอะไรขึ้นมีขึ้นแต่ของบริโภคค่าแรงยังอยู่ที่เดิมยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แต่ทุกอย่างของกินของใช้ขึ้นหมดเลย มันแย่มากแต่ว่าพูดแล้วทำไม่ได้ ไม่ได้จะอยู่ทำไม เห็นใจประชาชนมั่งสิดูดิแต่ละคนดูถนนบ้านฉันได้เงียบกิ๊บเลย
เขาแก้ปัญหาได้
มันแก้ตรงไหนมันแก้ตรงไหนเนี่ยเขาแก้อะไรแก้ให้มันขึ้น ไม่เห็นแก้อะไรเลยมีแต่แย่เนี่ยมันแก้แต่ราคา ให้ขึ้นมันไม่ได้แก้ให้ลงนะมันแก้ให้ขึ้น
ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาหมูแพงนั้น ความเดือดร้อนของประชาชนที่เดือดร้อนมานานนั้นทำให้ตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังกระหึ่มประเทศดุดันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของพ่อค้าแม่ค้ามุมมองของคนค้าคนขายหรือว่ามุมมองของดารานักแสดงบรรยากาศคล้ายๆกับช่วงโควิดระบาดรอบที่แล้วนะครับที่เริ่มมีเสียงสะท้อนถึงความยากลำบากของคนปัญหาหมูแพงปัญหาไก่แพงปัญหาไข่แพงปัญหาเป็ดแพงนะครับและเสียงสะท้อนซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มลุกลามเป็นบรรยากาศคล้ายช่วงโควิดระบาดก็คือการออกมาแสดงตัว call out ของดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงว่าปัญหาข้าวของราคาแพงแบบนี้รัฐบาลควรจะทำอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่ก็ออกมาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงจะต้องไปกินอาหารหมากันนะครับหรือว่าประเทศโพงามกองหนุนพลเอกประยุทธ์ก็บอกตรงๆว่าตอนนี้ไม่มีจะแดกแล้วถามว่านายกหายหัวไปไหนนะครับลุงลงนะครับจตุรงค์มกจกก็บอกเหมือนกันนะครับว่าลุงก็ไม่มีจะกินแล้วเหมือนกันร้านอาหารลุงหนักหน่วงแล้วนะครับขอให้รัฐบาลทำอะไรบ้างนะครับดังนั้นเส้นทางคล้ายๆกันนะครับในการวิพากษ์วิจารณ์ความล้มเหลวล่าช้าเฉื่อยชายืดยาดไม่เป็นโลเป็นพายของพลเอกประยุทธ์และพวกในการแก้ไข ปัญหาข้าวของแพงอ๋อมสกาวใจนะครับวันนี้ออกมาขยี้รัฐบาลต่อนะครับโพสต์ข้อความใน Instagram ใน Facebook ว่าหมูแพงไก่แพงไข่แพงน้ำมันแพงทุกอย่างแพงหมดประชาชนบ่นแพงทั้งแผ่นดินแต่คำตอบที่ได้รับจากรัฐบาลคือได้เครื่องบินวะค่ะนะครับอันนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ตั้งประเด็นดีนะครับว่าตอนนี้ข้าวของแพงกันหมดคนไม่มีจะกินแต่กองทัพอากาศกับประกาศอย่างเปิดเผยว่าเตรียมซื้อเครื่องบินแล้วนะครับซึ่งก็ประชาชนไม่เข้าใจนะครับคนเข้าไปแสดงความเห็นดุเดือดว่าหูเขาคงดับไม่ได้รับฟังอะไรนะครับประชาชนอดตายแล้วล้าบานเคยสนใจประชาชนบ้างไหมซื้อสิ่งไม่จำเป็นเพื่อหน้าตาเหรอสิ้นคิดสุดๆหาแดกบนความเดือดร้อนของประชาชนแม้กระทั่งพี่ปูแบ็คเฮดเองรอบที่แล้วนะครับไม่ได้ออกมา call out เยอะตอนนี้ในเพจ Rockstar Cafe นะครับทำเพลงใหม่ของปูแบ็คเฮดนะครับเอาเพลงแปลงนะครับจากเพลงพรหมลิขิตของ Big Ass กับอะไรก็ยอมของโลโซมาแปลงนะครับปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อคือท่อนหนึ่งของเพลงจบด้วยประโยคว่าโอ้โหหมูแพงชิบหายนะครับเพลงของปูแบ็คเฮดปลิวไปเรียบร้อยแล้วไม่ทราบว่าเกิดจากการกลั่นแกล้งของใครหรือว่าเป็นอุบัติเหตุในโลกโซเชียลนะครับว่าแต่ว่าแฟนๆก็บอกว่าสงสัยปลิวเพราะว่าประโยคสุดท้ายว่าโอ้โหหมูแพงชิบหายเนี่ยมันคงจะไปโดนใจคนมีอำนาจหรือเปล่าดังนั้นมันกลายเป็นเหมือนมุกระดับประเทศไปเรียบร้อยถึงความลำบากยากจนของประชาชนยุคของแพงที่ผู้นำนะครับไม่ทำอะไรเลยวันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ดันทุรังจะเป็นผู้นำที่ไม่ทำอะไรต่อไปนะครับผู้สื่อข่าววันนี้พยายามจะถามพลเอกประยุทธ์เรื่องปัญหาการแก้ปัญหาหมูแพงปรากฏว่า เจอแบบที่เคยเจอตลอดมานะครับนั่นคือพลเอกประยุทธ์นิ่งเฉยไม่ตอบคำถาม ของประชาชนแต่อย่างใดนะครับขณะที่อธิบดีกรมปศุสัตว์วันนี้พลเอกประยุทธ์ตื่นแล้วนะครับเรียกตัวอธิบดีกรมปศุสัตว์ไปนะครับขอทราบข้อมูลว่าตกลงปัญหาหมูตายนะครับหลายล้านตัวเกิดขึ้นอย่างไรใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับสื่อตีแผ่ข้อมูลกันกระฉูดแล้วว่ามีการทิ้งซากศพหมูเกลื่อนนครปฐมฝังไว้ในโอ่งสภาพศพนั้นฝังมาอย่างน้อยปี 2562 ดังนั้นสื่อเชื่อว่ามีการฝังหมูเนื่องจากหมูตายระยะเวลาหลายปีคล้ายๆกับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนะครับประธานสสเพื่อไทยออกมาตีแผ่เรื่องนี้แล้วก็ต้องชมว่าเพื่อไทยนะครับเป็นคนในสภาเป็นพรรคในสภาพรรคแรกที่ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ว่าหมูตายเยอะจริงๆแล้วรัฐบาลทำอะไรอยู่เนี่ยนะครับวันนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์เข้าทำเนียบไปนะครับประชาชนลุ้นกันว่าอธิบดีที่สังคมเชื่อว่ามีการปกปิดเรื่องหมูแพงนั้นจะถูกลงโทษนะครับเพราะหมูแพงทำให้อาหารแพงประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้าปรากฏว่าไม่มีการลงโทษอธิบดีเกาะเก้าอี้หนึบนะครับเข้าไปไม่รู้เครียดหรือเปล่าแต่ตอนออกมายิ้มแป้นนะครับบอกว่าท่านนายกเข้าใจผมนะครับปัญหาหมูแพงก็จะเจอปัญหาแบบนี้ต่อไปอีก 8-12 เดือนนะครับไม่มีการปลดไม่มีการเปลี่ยนแปลงอธิบดีแต่อย่างใดนะครับสวนทางกับกระแสความรู้สึกของประชาชนว่าหมูตายขนาดนี้หมูแพงขนาดนี้จำเป็นที่ จะต้องมีคนรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ค้าบางส่วนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับประชาชนทนไม่ไหวแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็ออกไปนะครับอยู่อย่างนี้ต่อไปมีแต่ตายกับตายฟังแล้วขึ้นอยากเห็นคนอื่นมาเป็นผู้นำประเทศ